กับช่องทัพพุชแนลนะฮะตอนนี้ก็ใครนะฮะก็เตรียมนะ ฮะ สวยแล้วนะครับออกมา
ก็ไม่รู้มาตอนเช้าฝน
ก็ว่าเอา30 คน30 คนก็บ้านเราหมู่บ้านเรา
ครับ
พรุ่งนี้เหรอ
เราถามได้ หนูก็ยังไม่รู้เลย ยาชียังไม่มา
นี่นะครับ
เอาไปดิ สวัสดีครับ
วันนี้จำไม่ได้เลย วันนี้จำไม่ได้เลยใช่ไหมแม่ วันนี้จำไม่ได้เลยนะคะ
หน้าก็ผ่องนะ ขัดหน้าสีชมพู
ใช่วันนี้สวยมาก
รอค่ะรอ ผมก็ลายดีนะ
แสดงว่าหัวใจต้องสีชมพู
น้องแมงทับ
สวัสดีครับ
ชาแนล
ครับผม
ว่านี่คือใคร เพิ่นได้ยินแม่เพียนว่าจะพาเขามาขอนะ200,000 บาทขาดตัวก็เลยแต่งตัวสวย
เลยแต่งตัวสวยไว้
ผมก็นึกว่ามาดามมาจากไหน
เยอรมันเยอรมันช่วงนี้เยอรมันมาเยอะนะ ที่อุตรดิตถ์ก็มีคนหนึ่ง
จากเยอรมันไหมมันไกลหน่อย
เยอรมันเยอรมันเยอรมัน
บินลัดฟ้านะคะ
นี่เพิ่นมาจากห้วยน้ำเสียง ห้วยน้ำเสียง
ห้วยน้ำเสียง
ไกลมากเลยใช่ไหม
มันอยู่ไกลเนี่ยมันบินข้ามนะ
มานั่งอยู่ใต้ต้นแดงนี่มันก็เหมือนนางตาแดงนั่น
นางตาแดง
แล้วก็อยู่หน้าห้องเสื่อมโดย location นะ แล้วก็มีสมุนสอง
คืนนี้ได้ตั้งเท่าไหร่30,000 40,000
ถ่ายพี่สุเทพเนี่ย
แล้วเก็บค่าปังนะ
เดี๋ยวข้าวปังอ๋อ
คนเก่าเลยเด้อบาดนี้เด้อ
วันนี้ดูสะอาดหน้านะ
สาวบ้านไปทางไหนแล้ว
อ๋อ
ตัดผมเรียบร้อยนะคะ
ง่ายพี่เขาเดินมานั่นน่ะ
ฮันนี่ เดี๋ยวคุณลุงจะไม่มีเพื่อน อย่าให้น้องฮันนี่ได้ไปนะ อเมริกาก็รีบได้ยินคนถูกก็มานะรีบโอนมานะ
<coughs>
เราก็กลัวน้องไปยิงบล็อกเลย
เยอะมากนะคะ
รีบบล็อกนายกงจักรเลยจัก
เป่ายังไม่เสร็จเลยนะเป่าลูกโป่งยังไม่เสร็จเลย
ดีไม่ดีมาฝากของไว้กับแม่เพียรอีก มันเหรอ มันล่มแล้ว รู้สึกว่าทัพภูจะอ้วนขึ้นนะนี่เป็นมันนี่
อ๋อ ครับผม
วันนี้จับลูกโป่งสีแดงแทนใช่ไหม
ยิ้มอีก
ครับ
นี่รู้อยู่ไปนี่
ขุดเสร็จหรือยังมันน่ะลูก
หนึ่ง
เสร็จแล้วครับผม
เก่งมากไปช่วยแม่
ครับผม
ขุดมันนี่เป็นเด็กกตัญญูนะน้องภู
ครับ
อากาศก็นะคะแดดร่มนะคะ
เขาเรียกว่า
ร่มจะกำลังจะตกแล้วนะคะแดด
ตามติดชีวิต ครับปู่
ครับผม
ไปไหนก็ตามดู
แดดอ่อนแล้วนะคะ
อยู่เถียงนาก็ตามเบิง
อีกหน่อยก็
ครับ
ลุงน่าจะไปนอนพักผ่อนเนาะว่าไปอาบน้ำไปหานวดไป
อยู่ไหนก็เบิง อยู่ในป่ายางน้องก็ตามดู
บอก แต่ป้าไปนอนพักผ่อน ป้าแตนน่าจะเลยไปรับพี่โอมแล้วก็ไปตัดผม
หัวใจงามขนาดไหนลุงทำด้วยตัวเองนะนี่รู้สึกว่าเห็นอยู่ในคลิปเมื่อวาน ลุงทำ
เออเดี๋ยวถ่ายคลิป
มา ปักตรงไหนบ้างมาปัก
เดี๋ยวคนละครึ่ง
อืม นี่นะครับจะช่วยป้าไทยบ้านปักนะครับ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะยินดีต้อนรับนะคะเราจะมาโอ้โหแมงกะพรุน
ครับ
สีแดงสวยไหม
สุดสวยครับผมสว้ย
โอ ยอ่ะแล้วเราจะมาปลูกต้นโป่ง
ปักกัน ต้นโป่งเนาะ
ถ่ายให้หน่อย
โอเค
เราแบ่งกันคนละครึ่ง ต้องเอาเยอะเอาแค่
ไม่ต้องเอาเยอะเนาะ
ว้าย
ถ้ามันร่วงนั่นน่ะ
อะไรวะเนี่ย
มันจะแตกไหมน่ะเสียว <laughs> โอ้ป้าครับกล้องป้าไทยบ้านชัดเจนดีมากชัดแจ๋วเลย
นี่นะ13,000
ฮะ
13,000
แจ๋วเลย จุดแรกนะครับจุดแรกก็ตรงนี้
เทน เอามาปักเลยอยากได้คลิป
ปักเลย
ฮะ
ฮะ นู่น
โอเค
ตรงที่นั่งนะป้าไทยบ้าน
ขอบทางเดิน
เอาเข้ามา โอ้พี่แดงมาแล้วนะฮะ <laughs> พี่แดง เอาแฟนมาด้วยวะเนี่ย ฮะ พี่อ่ะ
อยากจะมาถามเลยต้องถามตัวเองก่อน
<laughs>
เอามันก็พูตักมั่ง
โอ้ยเดียบนะ
นะ ค่อยจะถือกล้องให้
โอเค
แน่นอนเหมือนกันนะต่อไปคงจะมา
แมงทับพลู
ตามไม่มา
ไม่ได้มาเลย
ว่า
อืม
ก็พักแถวนี้ไม่ธรรมดา
อืม
จริงๆ
ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะไหม
ไม่ธรรมดาเพราะว่ามัน
ทำไมกล้องมืดจังเหมือนกับผม
ไม่ธรรมดา
ของผมมันมืดนะ
เออ
กล้องมัน
เรา
ไม่ใช่ละ
เรานี่ยังเผลอๆต้องนอนข้างๆตีนบันไดองค์ปู่นี่เลย
ไม่ใช่แล้วพี่แดง
แดงมองไปเห็นอะไรไหม
ฮะโอ้โหอันนี้มันตะกร้าอะไรเนี่ย
อืม อืม
เออ
โอ้โหมีตังใส่ไหม
เป็นไง ไม่รู้ป้าแตนเขาทำ
เหรอ
อืม
กิจกรรมให้ยูทูบเบอร์สอย
อ๋อให้ยูทูบเบอร์สอยเหรอ
ไม่ใช่
เออ
พี่แดงมีคู่มันต้องมีคู่นะ
เขาต้องมีคู่
รอคู่โอ
อืม้
คงยากก็ละอยู่คนเดียวน่ะดีแล้วนะเออ
อ๋อเหรอ
นะ ได้ข่าวว่ามาอยู่แน่นอนนะ
นะใครมา
นะ
ใครมาอยู่แน่นอน
ได้ข่าวว่าจะมาอยู่แถวนี้ เออ ก็ต้องเลือกแล้วเนาะ
อืม
อยู่อุดรไม่ work หรอกเราจะอยู่ที่นี่เป็นไง เออ
ใช่แล้วเจ้าเตี้ยน้องเตี้ยเจอแล้วเหรอเจอที่ไหน
เจอแล้ว
เจอที่ไหน
เขาไม่รู้เขาเอามาส่งให้
อ๋อ
อืม
หายไป
เป็นเดือน
20 กว่าวันนะใช่ไหม
เป็นเดือน
ก็ที่แรกอ่ะมันตกใจไอ้เสียงประทัดอ่ะผมคิดอยู่
มันไปเลยมันไม่มันเราไปแล้วไม่กลับเลยอ่ะ
อืม อืม
ผอมแห้งกระแด้งเลยมาใหม่ๆอ่ะ
เอาแล้วไอ้คนที่เจ็บเจ็บไอ้นั่นอ่ะเขาไม่เลี้ยงดูเหรอ
เขาเลี้ยงแต่เขาเลี้ยงแบบบ้านๆนะ
อ๋อให้กินเลย
ไอเราเลี้ยงในคิดเห็นว่าเรากินดีไหม
เออได้
เออใช่
ถึงว่าง่ายจัง
อ่า
อะไร
คือต่อยไงต่อย
นี่ไง
แม่นนะ
เอาก็อันง่ามมันมีอยู่แล้วนี่
มันเนี่ยมันมีอยู่
นี่ไง เขา
แต่
เออ
บอกเอาง่ามยากๆหน่อย
ว่า
เอาง่ามนะเสียบเข้าไปน่ะ
ลองเอาไอ้นี่มัน
อืม
เข้าเลยเนี่ยเข้าปุ๊บมันก็ได้เลยไง
เข้าพบก็ดึงออกมาเลย
เนี่ย
ใช่
ป้าก็บอกเอาที่มันยากๆหน่อยไม่ต้อง
อืม
เอออย่างไอ้ลูกเนี้ยคงจะยากหน่อยนะ
ไม่ยากไม่ยาก
อืม
ถ้ามีง่ามขึ้นไปนะจบเลยน่ะ
แล้วป้าซอไม่ได้มาเหรอพี่แดง
ไม่มาป้าซอก็จะมาทำไม
อ๋อ
เออแกหมดรักแล้วหมดวัยแล้วแก
อืม อืมหมดละ
ว่าอย่างนั้นนะ
เอาเหรอ
เห็นไหม
อืม
แล้วไม่ไปทางหลังบ้านไปทางหลังบ้านมั้ง
ไม่ได้ไปแล้วพี่เอาแต่หน้าบ้านนะพอ
โอ้ เหรอเฮ้ย
อ่ะ
แล้วตอนเย็นไปกินข้าวแถวไหนเนี่ย
ผมเหรอ ผมก็เข้าไปในบ้านหมู่บ้านไง
อ๋อนึกว่านู่นน่ะ
ใช่
ข้างในมีข้างนอกอ่ะ
นี่นะครับพี่แดงก็มาแล้วนะครับ แต่ว่ามาคนเดียวไม่ พาคู่มาเลย
ติดแรกก็จะพาเตี้ยมาด้วย
เหรอฮะ
มันอ้วก
<laughs> พาสาวอ่ะพาคนรู้ใจอ่ะ
เตี้ยมันสาวเลยนะ
เออละ
อ้วกเลยนะมันขึ้นเอาพารถกลับมาเนี่ยอ้วกเลย
นี่มีอีกนะครับ มีอีกพี่แดง พี่แดงทำช่วยไหมล่ะ
อะไร
เนี่ย
เอาปักเลยมันไม่ได้ยากอะไร ไม่มีปัญหาอะไร งานง่าย
นี่ไง เอาล่วงนะป้าไทยบ้าน ล่วงนะลูกหนึ่ง มาถือกล้องให้
เอาปักคนละครึ่งนะ เห็นก็พูดว่าปักไปถือกล้อง
นะฮะ แล้วก็ปักนะ FC
เราไปปักกันต่อนะคะ
ข้างหน้าผมก็ปักสาม
เลย
ครับลูกแรก ปักเข้าไป แล้วลูกสองมาอยู่นี่ ชุบชุบ มันหัว